สวัสดีท่านทั้งหลาย วันนี้อยากชวนทุกคนมานั่งพักใจ แล้วลองฟังเรื่องเล็กๆ เรื่องหนึ่งที่อาจทำให้ใจเราสบายขึ้น ทุกวันนี้เวลาที่เราเปิดมือถือ เลื่อนโซเชียล เราจะเจอเรื่องราวของคนมากมาย เพื่อนบางคนมีบ้านใหม่ บางคนได้เลื่อนตำแหน่งงาน บางคนเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ พอเราเห็นแบบนั้น ใจเราก็มักจะถามตัวเองว่า แล้วเราล่ะ ทำไมชีวิตเรายังอยู่ที่เดิม ความรู้สึกแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดามากครับ ทุกคนเคยเป็นทั้งนั้น แต่ถ้าเราเผลอปล่อยให้การเปรียบเทียบครอบงำใจไปนานๆ มันก็จะกลายเป็นไฟที่คอยเผาใจ ทำให้เราไม่เห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองเลย พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ว่า ทุกชีวิตมีเส้นทางของมันเอง เหมือนดอกไม้ในสวนที่บานไม่พร้อมกัน บางดอกบานเช้า บางดอกบานสาย บางดอกบานช้า แต่ไม่ว่าดอกไหนก็ยังเป็นดอกไม้ที่งดงามในแบบของมัน สังเกตไหมครับ ว่าดอกไม้ไม่เคยหันไปเปรียบเทียบกับอีกดอกหนึ่งเลย มันเพียงแค่เบ่งบานตามเวลาและเหตุปัจจัยของมันเอง ถ้าเรามัวแต่เปรียบเทียบกับคนอื่น เราจะไม่มีวันพอใจ เพราะไม่ว่าเราจะก้าวไปไกลแค่ไหน ก็จะมีใครสักคนที่ดูเหมือนจะเก่งกว่า รวยกว่า หรือสำเร็จกว่าเราเสมอ แต่ถ้าเราหันกลับมาเปรียบเทียบกับตัวเองในเมื่อวาน เราอาจจะเห็นว่า วันนี้เราใจเย็นขึ้น อดทนขึ้น หรือเข้าใจชีวิตมากขึ้น นั่นแหละคือความก้าวหน้าที่แท้จริง ในพุทธศาสนามีธรรมะที่ชื่อว่า อุเบกขาครับ อุเบกขาไม่ได้แปลว่าเฉยๆไม่สนอะไรเลย แต่หมายถึงการวางใจอย่างเป็นกลาง เข้าใจว่า ชีวิตของเขาเป็นของเขา ชีวิตของเราเป็นของเรา ทุกคนมีเส้นทางและเหตุปัจจัยของตนเอง เราไม่จำเป็นต้องวัดค่าของตัวเอง ด้วยไม้บรรทัดของคนอื่น สุดท้ายนี้อยากฝากข้อคิดสั้นๆ เอาไว้ให้ทุกคนลองจำไว้ครับ ความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเก่งกว่าคนอื่นแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราวางใจได้มากแค่ไหน หันกลับมามองชีวิตของตัวเอง เดินไปข้างหน้าในจังหวะของเราเอง เพียงเท่านี้ ใจก็จะเบาขึ้น สุขขึ้น โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเลยครับ บางทีการเปรียบเทียบกับคนอื่น ก็ทำให้เราลืมสังเกตสิ่งเล็กๆ รอบตัวนะ เช่น เราอาจมองข้ามสิ่งดีๆ ที่ตัวเองทำไปแล้วในแต่ละวัน วันนี้เราทำงานเต็มที่แล้ว แก้ปัญหายากๆ ได้หนึ่งเรื่อง แต่เรากลับสนใจแต่สิ่งที่ยังไม่สำเร็จ ทำให้ใจเราเครียดโดยไม่จำเป็น ลองหยุดสักพัก หายใจเข้าลึกๆ แล้วสังเกตสิ่งดีๆ รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มของเพื่อน หรือกาแฟแก้วโปรด สิ่งเล็กๆ เหล่านี้แหละ ที่ช่วยให้ใจเราสบายขึ้น บางครั้งเราก็ลืมไปว่า การเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ต้องใหญ่โต แค่ทำวันนี้ให้ดีกว่าที่ผ่านมาเล็กน้อย ก็ถือว่าเราเดินไปข้างหน้าแล้ว เหมือนเดินขึ้นบันไดทีละขั้น บางครั้งเราเห็นคนอื่นวิ่งไปข้างหน้าเร็วกว่า ก็ไม่เป็นไร แค่เราเดินในจังหวะของเราเอง ก็พอแล้ว และอย่าลืม ใจเราก็เหมือนต้นไม้ ต้องมีเวลาเติบโต มีรากลึก มีใบเขียวชอุ่ม บางวันฝนตก ลมพัด ก็เป็นธรรมชาติ แค่เรายืนอยู่ มองฟ้า และให้เวลากับตัวเอง ใจก็จะสงบขึ้นเอง สรุปง่ายๆ คือ ไม่ต้องไปวัดค่าตัวเองกับใคร แค่ดูว่าเราก้าวไปข้างหน้าได้ไหม หัวเราะได้ไหม รู้สึกดีได้ไหม นั่นแหละความสุขที่แท้จริง บางทีแค่พูดกับตัวเองแบบนี้ก็เพียงพอแล้ว ฉันทำดีที่สุดแล้ว วันนี้ฉันดีพอแล้ว ลองพูดกับตัวเองทุกวัน ใจเราจะเริ่มเบาขึ้นเรื่อยๆ แล้วความสุขก็จะตามมาเอง บางครั้งเราก็ลืมไปนะ ว่าความสุขไม่ได้ต้องใหญ่โต ไม่จำเป็นต้องได้บ้านใหม่ รถใหม่ หรือรางวัลอะไรใหญ่ๆ แค่เช้าๆตื่นขึ้นมา แล้วได้ดื่มน้ำอุ่นๆ ได้เห็นแดดอ่อนๆส่องเข้ามาในห้อง หรือได้หัวเราะกับเพื่อนสักนิด ก็ถือว่าเป็นความสุขแล้ว ลองสังเกตดู รอบตัวมีเรื่องดีๆ อยู่ทุกวัน บางคนคิดว่าต้องสำเร็จเหมือนคนอื่นถึงจะมีความสุข แต่ความจริงคือ เรามีชีวิตของเรา มีเรื่องดีๆ ของเรา ถ้าเราเรียนรู้ที่จะชื่นชมสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ ใจก็จะเบา อีกเรื่องที่อยากเล่า บางครั้งเราก็คิดว่าทำไมเราไม่เก่งเหมือนคนอื่น แต่จริงๆ แล้ว ทุกคนมีจังหวะชีวิตของตัวเอง เหมือนเวลาที่เราปลูกต้นไม้ บางต้นโตเร็ว บางต้นโตช้า แต่ทุกต้นก็มีรากของมันเอง รากลึก รากแข็งแรง แล้วมันก็จะเติบโตไปตามวิถีของมัน ดังนั้น อย่าไปกังวลว่าต้องเหมือนคนอื่น แค่เราพัฒนาตัวเองทีละนิด ทีละวัน ใจก็จะเริ่มสงบขึ้น เราจะเห็นคุณค่าในตัวเอง และอีกอย่าง อย่าลืมให้เวลากับตัวเอง บางวันก็เหนื่อย ล้มบ้าง ผิดพลาดบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา แต่แค่เราเรียนรู้จากสิ่งนั้น ก้าวต่อไปอย่างใจเย็น นั่นก็ถือว่าเราเติบโตแล้ว สุดท้าย ลองจดจำข้อคิดง่ายๆ ไว้ ความสุขไม่ได้อยู่ที่เปรียบเทียบกับใคร แต่ความสุขอยู่ที่ว่า เรารู้จักยิ้มให้ตัวเองได้ไหม เรารู้จักให้อภัยตัวเองได้ไหม แค่นี้ใจก็เบาขึ้น สุขขึ้น โดยไม่ต้องไปสนใจใครเลย บางทีเราอาจจะคิดว่า ชีวิตต้องสมบูรณ์แบบ ต้องทุกอย่าง perfect แต่จริงๆ แล้วความสุขไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบนะ มันอยู่ที่ว่าเรามองเห็นสิ่งดีๆ รอบตัวหรือเปล่า เรารู้สึกขอบคุณเรื่องเล็กๆ ได้ไหม แค่ได้กาแฟแก้วโปรดตอนเช้า แค่ได้ยิ้มกับใครสักคน แค่ได้เดินเล่นใต้แดดอ่อนๆ แค่นี้ก็เป็นความสุขแล้ว บางวันชีวิตก็เหนื่อย ก็ท้อ เราก็ทำอะไรไม่สำเร็จอย่างใจคิด แต่ไม่เป็นไรนะ ทุกอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนน้ำไหลลงสู่แม่น้ำ บางครั้งไหลช้า บางครั้งไหลเร็ว แค่เราไม่ยึดติดกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ใจก็จะสงบขึ้นเอง อีกอย่างที่สำคัญคือ อย่าลืมให้เวลากับตัวเอง บางครั้งเราโฟกัสแต่สิ่งที่ยังไม่ได้ แต่ถ้าเราหยุดสักนิด มองสิ่งที่เราทำได้แล้ว เราจะเห็นว่าตัวเองก็เก่งนะ ก็พยายามแล้ว แค่เรามองตัวเองแบบนั้น ใจก็เริ่มเบาขึ้น และอย่าลืม การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ไม่ได้ทำให้เราเติบโต แต่การเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีตต่างหาก ที่ทำให้เราเห็นความก้าวหน้า วันนี้เราทำได้ดีกว่าเมื่อวานไหม วันนี้เรามีความสงบมากขึ้นไหม วันนี้เรายิ้มได้บ้างไหม ถ้าใช่ แค่นี้ก็ถือว่าชีวิตเดินไปข้างหน้าแล้ว สุดท้าย ข้อคิดง่ายๆ ที่อยากฝากไว้ ความสุขไม่ได้อยู่ที่เราเก่งกว่าคนอื่น หรือมีอะไรเยอะกว่าใคร แต่ความสุขอยู่ที่ว่า เรารู้จักให้เวลากับตัวเอง รู้จักยอมรับตัวเองในทุกวัน รู้จักชื่นชมเรื่องเล็กๆ รอบตัว แค่นี้ใจก็เบาขึ้น สุขขึ้น โดยไม่ต้องไปสนใจใครเลย จำไว้นะ เราเดินในจังหวะของเราเอง ชีวิตไม่ต้องแข่งกับใคร แค่เราเดินไปทีละก้าว ด้วยใจที่สงบ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง บางครั้งเราก็ลืมไปนะ ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งใหญ่โต ไม่ต้องไปมีบ้านใหม่ รถใหม่ หรือรางวัลอะไรใหญ่ๆ แค่ตื่นเช้ามาแล้วเห็นแสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามาในห้อง แค่ได้จิบกาแฟแก้วโปรด หรือได้หัวเราะกับเพื่อนสักนิด นี่ก็ถือเป็นความสุขแล้ว บางวันก็เหนื่อย บางวันก็ท้อ แต่ไม่ต้องกังวล นั่นคือชีวิต เหมือนต้นไม้ที่โตช้า บางวันแดดดี บางวันฝนตก แต่ต้นไม้ก็ยังเติบโตตามวิถีของมัน เราก็เหมือนกัน แค่ให้เวลากับตัวเอง ใจก็จะเริ่มสงบ อีกเรื่อง เวลาเราเปรียบเทียบกับคนอื่น มักจะลืมมองสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่แล้ว เช่น วันนี้เราอาจแก้ปัญหายากๆ ได้ หรือช่วยใครสักคนให้มีรอยยิ้ม เรื่องเล็กๆ แบบนี้แหละ ที่ทำให้ใจเราสบายขึ้น และอย่าลืมนะ การพัฒนาตัวเองไม่จำเป็นต้องเร็วเหมือนคนอื่น เดินไปทีละก้าวก็พอ บางวันอาจเดินช้า บางวันอาจหยุดพัก แต่ทุกก้าว ทุกการพัก ก็เป็นการเติบโตเหมือนกัน อีกข้อคิดที่อยากฝากไว้คือ อย่าลืมหายใจเข้าลึกๆ เวลารู้สึกเครียด ลองสังเกตร่างกายตัวเอง ลองให้ใจอยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องคิดเรื่องอนาคต หรือเปรียบเทียบกับคนอื่น แค่ใจสงบ อยู่กับปัจจุบัน แค่นี้ก็เป็นการให้รางวัลตัวเองแล้ว สุดท้าย จำไว้นะ ความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเก่งกว่าคนอื่น หรือมีอะไรมากกว่าใคร แต่ความสุขอยู่ที่ว่าเรารู้จักยิ้มให้ตัวเองได้ รู้จักให้อภัยตัวเองได้ และเดินไปข้างหน้าในจังหวะของเราเอง เพียงเท่านี้ ใจก็เบาขึ้น ชีวิตก็เริ่มดีขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป และเราก็ไม่ต้องไปสนใจว่าใครเก่งกว่า ใครมีมากกว่า แค่เรามีความสุขกับตัวเอง ก็เพียงพอแล้ว บางทีเราอาจมองข้ามสิ่งดีๆ รอบตัวไป เพราะมัวแต่กังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เช่น เราอาจเหนื่อยจากงาน หรือรู้สึกว่าชีวิตไม่ก้าวหน้าเท่าคนอื่น แต่ถ้าเราลองหันกลับมามองสิ่งเล็กๆ รอบตัว เช่น ดอกไม้ที่บานอยู่หน้าบ้าน รอยยิ้มของเพื่อน หรือแม้กระทั่งอากาศดีๆ ตอนเช้า สิ่งเหล่านี้แหละที่ช่วยให้ใจเราเบาและสงบ บางครั้งการทำสิ่งเล็กๆ อย่างใจเย็น ก็สำคัญกว่าการวิ่งไปหาสิ่งใหญ่ๆ เช่น ลองทำอาหารเอง จัดบ้านให้เรียบร้อย หรือออกไปเดินเล่นสั้นๆ เราอาจคิดว่าเรื่องเล็ก แต่จริงๆ แล้วมันทำให้ใจเราสบายขึ้นมากกว่าที่คิด อีกเรื่อง เวลาเรามองตัวเอง อย่าไปมองว่าเรายังทำไม่ได้ หรือยังไม่เก่งพอ ลองมองว่า วันนี้เราเรียนรู้อะไรใหม่ๆ บ้าง วันนี้เรามีความอดทนขึ้นไหม หรือหัวเราะได้บ้างไหม ทุกวันเราเติบโตขึ้นเล็กๆ แม้ไม่ทันสังเกต แค่เราให้เวลากับตัวเอง ใจก็จะค่อยๆ สงบขึ้น บางวันก็ล้มบ้าง ทำผิดพลาดบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา สิ่งสำคัญคือเราเรียนรู้จากสิ่งนั้น และไม่ดุด่าตัวเองเกินไป เพราะใจที่ใจดีกับตัวเอง จะเป็นใจที่แข็งแรงและสงบที่สุด แล้วก็อย่าลืมนะ ทุกคนมีจังหวะชีวิตของตัวเอง บางคนเดินเร็ว บางคนเดินช้า แต่ทุกคนเดินไปในเส้นทางของตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องรีบ ไม่ต้องแข่งกับใคร แค่เราเดินไปทีละก้าว ด้วยใจที่สงบ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง สุดท้ายจำไว้นะ ความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเก่งกว่าคนอื่น หรือมีอะไรมากกว่าใคร ความสุขอยู่ที่ว่า เรารู้จักให้เวลากับตัวเอง รู้จักยิ้มให้ตัวเอง และเดินไปข้างหน้าในจังหวะของเราเอง แค่นี้ ใจก็เบาขึ้น ชีวิตก็เริ่มดีขึ้น โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเลย บางครั้งเราก็มักคิดว่าชีวิตต้องสมบูรณ์แบบ ต้องทุกอย่าง perfect แต่จริงๆ แล้วความสุขไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบ มันอยู่ที่ว่าเรามองเห็นสิ่งดีๆ รอบตัวหรือเปล่า เรารู้สึกขอบคุณเรื่องเล็กๆ ได้ไหม เช่น แค่ได้กินอาหารจานโปรด ได้เดินเล่นใต้ต้นไม้ หรือได้คุยกับใครสักคนที่เข้าใจเรา นี่ก็ถือเป็นความสุขแล้วนะ บางวันเราก็รู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อย แต่ไม่ต้องกังวล นั่นคือชีวิตจริง เหมือนต้นไม้ที่โตช้า บางวันแดดดี บางวันฝนตก แต่ต้นไม้ก็ยังเติบโตตามวิถีของมัน เหมือนกันกับเรา บางวันเราทำอะไรไม่ได้ตามใจคิด ก็ไม่เป็นไร แค่เราเรียนรู้จากสิ่งนั้นและก้าวต่อไป นั่นก็ถือว่าเราเติบโตแล้ว อีกอย่าง เวลาเรามองคนอื่น อย่าเอามาวัดตัวเอง เราจะเห็นคนเก่งกว่า รวยกว่า สำเร็จกว่า แต่เราลืมดูสิ่งดีๆ รอบตัวเรา เช่น วันนี้เราอดทนขึ้นไหม วันนี้เราใจเย็นขึ้นไหม วันนี้เราได้ช่วยใคร หรือยิ้มได้ไหม แค่นี้แหละที่ทำให้เราสบายใจและมีความสุข และอย่าลืมให้เวลากับตัวเอง บางวันก็พักบ้าง ทำอะไรช้าๆ หรือแค่หายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยใจว่าง แค่นี้ใจก็จะสงบขึ้นเอง จำไว้ ความสุขไม่ได้อยู่ที่เราเก่งกว่าคนอื่น หรือมีอะไรเยอะกว่าใคร ความสุขอยู่ที่ว่าเรารู้จักชื่นชมตัวเอง ยิ้มให้ตัวเอง และเดินไปข้างหน้าในจังหวะของเราเอง บางวันก็หยุดพัก บางวันก็เดินต่อ แค่เราเดินไปทีละก้าว ใจก็เบาขึ้น ชีวิตก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ต้องไปสนใจใครเลย บางครั้งชีวิตก็เหมือนการเดินทางไกล เรามักมองแต่จุดหมายปลายทางว่าต้องไปให้ถึงเร็วๆ แต่จริงๆ แล้วความสุขอยู่ที่การเดินทางมากกว่าปลายทาง เช่น บางวันที่เราตื่นเช้า อากาศสดชื่น ได้ดื่มน้ำอุ่นๆ จิบกาแฟช้าๆ หรือได้คุยกับเพื่อนแบบไม่เร่งรีบ สิ่งเล็กๆ แบบนี้ทำให้ใจเราเบาและอบอุ่น บางวันเราอาจรู้สึกเหนื่อยหรือผิดหวัง แต่นั่นก็เป็นเรื่องธรรมดา ชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบทุกวัน เหมือนฝนตก บางวันแดดดี แต่ทุกวันก็มีสิ่งดีๆ ให้เราได้เรียนรู้ ลองสังเกตตัวเองว่า วันนี้เราเรียนรู้อะไรใหม่บ้าง เราอดทนขึ้นไหม เราใจเย็นขึ้นไหม เราได้ช่วยใคร หรือหัวเราะบ้างไหม ถ้ามีแม้เพียงเล็กน้อย นั่นก็ถือว่าเราก้าวหน้าแล้ว อีกเรื่อง อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมากนัก เราทุกคนมีจังหวะชีวิตของตัวเอง บางคนเดินเร็ว บางคนเดินช้า แต่ทุกคนมีทางเดินของตัวเอง เราแค่เดินไปในจังหวะของเรา แล้วใจเราจะสงบและมีความสุขเอง บางวันก็หยุดพัก บางวันก็เดินต่อ บางครั้งก็หายใจเข้าลึกๆ ปล่อยใจว่าง แค่นี้ใจก็เริ่มสงบขึ้นเรื่อยๆ สุดท้าย ความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเก่งกว่าคนอื่น หรือมีอะไรเยอะกว่าใคร ความสุขอยู่ที่ว่าเรารู้จักชื่นชมตัวเอง รู้จักให้เวลากับตัวเอง รู้จักยิ้มให้ตัวเอง และเดินไปข้างหน้าในจังหวะของเราเอง เพียงเท่านี้ใจก็เบาขึ้น ชีวิตก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ต้องไปสนใจใครเลย บางครั้งการใช้ชีวิตก็เหมือนเดินไปบนทางยาว เราไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นไปไกลแค่ไหน แค่เราเดินในจังหวะของตัวเอง ก้าวเล็กๆ ทุกวัน ใจเราก็จะสงบ และชีวิตก็จะค่อยๆ ดีขึ้น บางวันอาจเหนื่อย บางวันอาจท้อ แต่ไม่เป็นไร แค่เราให้เวลากับตัวเอง หายใจเข้าลึกๆ ปล่อยใจว่าง และสังเกตสิ่งดีๆ รอบตัว แค่นี้ใจก็เบาขึ้นแล้ว จำไว้ ความสุขไม่ได้อยู่ที่เราเก่งกว่าคนอื่น หรือมีอะไรมากกว่าใคร ความสุขอยู่ที่ว่าเรารู้จักชื่นชมตัวเอง รู้จักให้อภัยตัวเอง และเดินไปข้างหน้าในจังหวะของเราเอง สุดท้ายนี้ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้ใจคุณเบาขึ้น หรือมีรอยยิ้มขึ้นมา อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะ แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปธรรมะและเรื่องราวดีๆ ต่อไป ขอบคุณที่นั่งฟังกันจนจบ แล้วเรามาเดินไปด้วยกันในจังหวะของตัวเองนะ ใจจะได้สงบสุขขึ้นเรื่อยๆ สวัสดี เจอกันคลิปหน้า